ว้าย ปันปันเฮ้ย
หนูนาเออ
เฮ้ยปันปัน นี่แพทแกเดินภาษาอะไรชนคนขนาดนี้
เออ
ปัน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 
มีใครจดทะเบียนทันไหมคะ
ปันปัน
ขอข้ามถนนก่อนนะคะ
แพทดูดิแกทำบ้าอะไรฉันนี่มีธุระกับปันปันอยู่ด้วยปันปัน
ธุระอะไรอ่ะ
เออ
ไปห้องเก็บของ
ปันปัน
ไปห้องเก็บของทำไมอ่ะ
ไม่บอกปัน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 
ไม่บอกไม่ต้องบอกแต่เราต้องรีบไปกันก่อนนะไป
ไม่ไปจะไปไหนแล้วปันปัน
แท็กซี่
เฮ้ย
รอด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่มันไม่ปลอดภัยต้องไปแล้วอ่ะ
ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละไม่ไปปันปัน
โอ้ นี่ ต้องไปจริงๆ
แพททำบ้าอะไรเนี่ยแพทไปฉัน
อยู่นี่
เฮ้ย ปล่อยฉันนี่หนูทำไม
คุณตำรวจฮะใครตอบผมหน่อยฮะคุณตำรวจ
อะไรอะ โฮโมแกรู้ไหมเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้ยินเขากันว่าหมายค้นอะไรนี่นะฮะ
คนอะไร
อย่าถามเยอะสิฮะผมก็รู้เท่าที่บอกป้าไปนี่นะฮะ
ยังเนี่ยฮะอุ้ยขำจริงๆเลย โอ้ย นี่มาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วตำรวจบุกมาที่นี่ทำไมนี่คืออะไรเนี่ยฉันงง
ก็ก็ ก็ไม่รู้อ่ะ ฉัน มันเห็นคนเขาแตกตื่นกันฉันก็เป็นห่วง
เอาแล้วข้างในมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ่า
เอ้า คุณ
เออผมตนุเองไงจะใครล่ะ
อ่า ตนุ
<laughs> ครับ
มาทำอะไรคะ มารับแฟนเหรอ
แฟนแฟนแฟนเหรอ อ๋อใช่ครับ <laughs> แฟนครับแฟนเออ แต่ว่าคืองี้ครับ ผมเป็นตำรวจครับ และผมเป็นคนบอกเขาเองว่าวันนี้เนี่ยจะมีตำรวจมาลงที่คาบาเร่แห่งนี้ครับ
อ๋อเป็นตำรวจ ที่แท้ก็คือมีแฟนเป็นตำรวจก็เลยรู้เนาะ แล้วว่าแต่ตำรวจบุกมาที่นี่ทำไมอะคะ
อ๋อ เออเดี๋ยวผมขอตัวแฟนสักครู่นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ปารณีเนี่ยพาคุณออกไปจากตรงนี้ก่อนนะครับเผอิญว่าแถวนี้เนี่ยอันตรายครับเชิญเจ้าหน้าที่ปารณีเลยครับ
ฮะ
เดี๋ยวเรารีบออกไปจากตรงนี้กันดีกว่านะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญเชิญครับเชิญครับแถวนี้แถวนี้อันตรายนะครับ นี่ ทำไมพี่ไม่บอกความจริงเข้าไปวะ
ภารกิจยังไม่เสร็จเลย
แต่ถ้าเกิดมีของกลางอย่างที่พี่บอกจริงอะยังไงเอเดชามก็ไม่รอดนะ
ภารกิจจะเสร็จก็ต่อเมื่อศาลมีคำตัดสินเดชาแล้วเท่านั้น